สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิชาเดินดอยปัสเซยซูฟิล์มครับ วันนี้ผมจะมา
เล่า
พูดอย่างเจ้าหมูหูหายทำความดี10อย่างครับ
หนึ่ง
1. ช่วยกระต่ายเก็บคีย์หยอด 2. ให้อาหารยิงกับปลา 3
สามถูกแล้วลูก
3ช่วยจระเข้ยังโต๊ะ 4ปล่อยปลา 5เก็บน้ำผึ้ง ให้เจ้าของ
ครับต่อไป
6ช่วยกระต่ายเก็บผัก 7ทิ้งขยะ 8พาเต่าเดินข้ามถนน
เก้า
9เช็ดพื้นให้แม่
10
10สอนจระเข้ว่ายน้ำ
ขอบคุณครับ
นี่นะ สวัสดีครับปันจะมา หมูทำความดี
10 ข้อ
10 ข้อ
มีอะไรบ้าง
มีช่วยกระต่าย
ข้อหนึ่ง
ข้อ 1ช่วยกระต่ายเข็นรถ แครอท
ข้อสอง
ข้อ 2เอาป้อนไอติมลิง
ข้อสาม
ข้อ 3ช่วยจระเข้เก็บสี
ข้อสี่
ข้อ 4ช่วยชีวิตปลา
ข้อห้า
ข้อ 5ช่วยหมีถือของ
ข้อหก
ข้อ 6ช่วยเพื่อนๆเก็บผัก
ข้อเจ็ด
ข้อ 7ทิ้งขยะ ลงถัง
ข้อแปด
ข้อ 8ช่วยเต่าข้ามทางม้าลาย
ข้อเก้า
ข้อ 9ช่วยหมูอาบน้ำ ข้อ
10
10และ
ช่วย
ช่วยจระเข้จมน้ำ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ